ยาอะไร
ฮะ เขาเรียกม้ากระทืบโลง
มากระเทียมเหรอ
กินแล้วจะปึงปัง
อะไรอะไรอะไร
น้ำยาดองพระเจ้าค่ะ
น้ำอะไร น้ำยาดอง มีสรรพคุณยังไงบ้าง
แต่บางคนกินแล้วปึงปัง
ปึงปังนี่มัน
อยู่กันทั้งคืน
เป็นยังไงล่ะไม่เข้าใจ
มันจะอย่างนี้พอกินเข้าไปแล้วนะสัก3 นาที4 นาทีนะเดี๋ยวมันจะอย่างนี้เลย
อะไรเนี่ย
นิ้วนี่แข็งนั่งคอตก
โอ้ยไอ้บ้า
บ้า
อย่างเงี้ยปัญญาอ่อนแล้ว
ทั้งคืนเลยจะบอกให้
จริงหรือเปล่า
อยากจะได้ลูกต้องกินยานี้
จริงหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
เจ้าพี่
ให้พี่ดื่มหรือเปล่าจ๊ะ
ของดีอย่างนี้จะไม่ดื่มได้ยังไงดื่มเลยไหมคะ
ได้เลยค่ะ
กินเลย เอาแค่ครึ่งเดียวพอ อยู่แค่ครึ่งคืน
มีคาถาเขียนติดไปด้วย
คาถาอะไรอ่ะ
หีบมากมายหลาย
เฮ้ย
ยกหีบหนี หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย
เฮ้ย
เห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมาย
เฮ้ย
เห็นหีบหายหลายหีบหนีบหนีเลย
แม่งเจ้าของคาถายืนเก่งเลย
อย่าท่องกันบ่อยหลายเด้
ให้พี่ดื่มใช่ไหมจ๊ะ
ดื่มเลยไหมคะ
นั่นแหละเดี๋ยวคืนนี้จะโดนหนีบ
จ้ะ เอ้ย
กินเข้าไปแล้วคอยดูเถอะ